Yeah. <laughs> Drew.
We interrupt this program to bring you a special report.
We do it big and we do it however we like. This how I was made for the real. I swear to God that I'm serious.
ก็โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมันอยู่ช่องมาทีวีครับวันนี้จะมานะครับสอนตั้งค่ายิงหัวนะทุกคนก็จะเป็นการสอนตั้งค่ายิงหัวนะครับ
Okay.
การปรับ ดี พี ไอ แพทใหม่ล่าสุดอัปเดตล่าสุดนะทุกคน แล้วเราก็จะไปดูการวางเป้าแบบละเอียดทุกระยะนะครับ เราจะสอนวางเป้าแบบละเอียดนะทุกคนรับรองว่าท่านผู้ชมนะครับ จะยิงหัวติดแดงเถือกแล้วก็ยิงหัวติดง่ายแน่นอนนะทุกคน ก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บนก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ถึง หกพัน ซับด้วยนะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปดูการตั้งค่าในเกม แล้วเราก็จะไปดู การตั้งค่า ดี พี ไอ ของนอกเกมกันนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่า ดี พี ไอ ก่อนนะทุกคนไปเดี๋ยวไปดูกันนะทุกคน ก็สำหรับการตั้งค่า ดี พี ไอ นะครับทุกคนก็กดเข้าไปตรงนี้นะทุกคน ซึ่งการตั้งค่านะทุกคนในทุกเครื่องนะทุกคนมันก็จะมีให้ปรับนะครับ ถ้าสำหรับใครนะครับที่มีคำว่าตั้งค่าเพิ่มเติมก็กดเข้าไปเลยนะทุกคน ก็สำหรับตอนแรกนะครับ มันยังไม่มีนะครับ นักพัฒนาซอฟต์แวร์มันจะยังไม่มีนะครับ ให้แนะนำนะครับ ปรับไปตรงตรงนี้นะครับคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ตรงเวอร์ชันนะครับ ใครดูไม่ทันย้อนกลับไปดูได้นะครับ เวอร์ชันนะครับ แล้วก็กดเข้าไปตรงหมายเลขบิลนะครับ ซึ่งไอ้คำว่าเวอร์ชันนะมันอยู่ในเกี่ยวกับโทรศัพท์นะทุกคน ก็ไอ้ตรงนี้นะครับ ก็จะกดหมายเลขบิลปุ๊บ มันจะมีรหัสให้ใส่ พอใส่ปุ๊บนะครับทุกคนก็มันก็จะขึ้นแล้วนะครับสำหรับโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งกดเข้าไปตรงนี้นะครับ เข้ามาตรงสำหรับการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับคนสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับทุกคน เพราะว่ามันเปิดแล้วนะครับทุกคน กดตรงไปด้านล่างนะครับ เลื่อนลงไปเรื่อยๆนะทุกคน ก็ตรงนี้นะทุกคนก็มันจะมีการตั้งค่าต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็จะมีความกว้างที่เล็กที่สุดนะทุกคน ก็อันนี้ครับที่คือ ดี พี นะครับ หรือ ดี พี ไอ นะครับทุกคน ก็แนะนำนะครับ ใครอยากจะปรับนะครับ ก็ปรับประมาณ ห้าร้อย หรือ หกร้อย นะครับ นี่นี่นี่ก็ปรับได้ตามใจนะทุกคน มากสุดคือของเครื่องผมนี่คือ เก้าร้อยหกสิบ นะครับ ซึ่งของผมนี่คือปรับ เก้าร้อยหกสิบ มันก็จะเป็นเร็วสุดนะครับ ก็จะเป็นความเร็วที่สูงสุด แล้วก็ผมเล่นเล่นถนัดนะครับทุกคน ก็มองรอบของผมก็อาจจะแตกต่างจากในตั้งค่ารอบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วทุกคน ก็มาดูการตั้งค่าในเกมกันนะทุกคน ก็สำหรับการตอบสนองนะทุกคน มองรอบนะทุกคนก็แนะนำให้ปรับประมาณ หนึ่งร้อย นะทุกคนตรงนี้นะครับ ก็สำหรับใครนะที่แบบว่าเล่น ดี พี ไอ สูงมากๆนะทุกคนก็จะปรับมองรอบลดลงก็ได้นะทุกคน อ่าสำหรับกล้อง Red Dot นะทุกคนก็ให้ปรับประมาณ เก้าสิบห้า นะทุกคน แล้วก็ scope คูณสองนะทุกคนก็ปรับประมาณ เจ็ดสิบห้า นะทุกคน ส่วน scope คูณสี่นะทุกคนก็ปรับประมาณ หกสิบห้า นะครับ แล้วก็ลำกล้อง sniper ปรับ ห้าสิบ นะทุกคน ส่วนมุมมองอิสระนะครับ ใครที่ไม่เล่นให้ปรับศูนย์ ส่วนใครที่เล่นก็ปรับประมาณ แปดสิบห้า นะครับ นี่ครับมองรอบๆนะครับ ก็แนะนำให้ปรับประมาณ เจ็ดสิบ หกสิบ นะทุกคน อ่าสำหรับใครที่แบบว่าปรับ ดี พี ไอ สูงมากตั้งแต่พันขึ้นไปก็จะเร็วจนแบบว่าท่านผู้ชมอาจจะอ่ายิงหัวแล้วอาจจะเลยหัวนะครับ ถ้าคุมเป้าไม่ดีจริงนะทุกคน ก็นี่ครับสำหรับการควบคุมนะครับ ช่วยเล็งให้เปิดปกตินะครับ ปุ่มยิงซ้ายแสดงตลอด เปลี่ยนอาวุธด่วนก็ให้เปิด reload ด่วนให้เปิดเหมือนเดิม ส่วนโหมดวิ่งเป็นทั่วไปหรือลากสะสมนะครับ ก็ได้นะครับ เทคนิคลับเป็นค่าเริ่มต้น กราฟิกก็เป็นแบบเดิมนะครับ สัญลักษณ์ความเสียหายก็เป็นแบบเดิมนะทุกคน ส่วนเปลี่ยนปืนอัตโนมัตินะครับ คนก็ให้เปิดนะครับ เอฟเฟกต์นะครับ ก็คลาสสิกมืดไม่แสดงเลือดก็แล้วแต่นะครับคน ส่วนมัวสลัดนะครับทุกคนก็ให้ปรับเป็นเปิดนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่าการปรับแต่งปุ่มกันนะครับทุกคน ก็เข้ามาในเกมนะครับคนสำหรับการปรับแต่งปุ่มของผมนะครับ ปุ่มยิงขวาของผมนะครับ ปรับประมาณ หกสิบเจ็ด นะครับสำหรับใครที่แนะนำนะครับ มือถือแบบว่าจอกว้างนะครับ ก็ให้ปรับมาสูงๆได้นะครับ ส่วนถ้าใครจอเล็กๆ ก็ให้ปรับลดลงเหลือ หกสิบเจ็ดสิบ นะครับ ปุ่มยิงขวานะคน ก็สำหรับอันนี้นะครับ เป็นปุ่มสับปืนด่วน แล้วก็เป็นปุ่ม ice wall นะครับ แล้วก็นี่คือปุ่มวิ่งนะครับ ด้านล่างเป็นปุ่มนั่งนะครับ ส่วนอันนี้คือปุ่มยิงซ้ายนะทุกคน ก็ด้านบนนะครับ เป็นปุ่ม scope นะทุกคน ก็ scope อยู่ด้านบนซ้ายเหมือนกันนะครับทุกคน ก็สำหรับใครนะที่อยากจะปรับตามนะครับ ก็ผมเล่นสี่นิ้วนะครับ เป็นปุ่มกระโดดปุ่มนั่งนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือปุ่มกระโดดนะครับ อยู่ด้านบนขวานะครับทุกคน ก็นี่ครับ ก็ผมเล่นสี่นิ้วที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ เป็นการใช้นิ้วชี้ทั้งซ้ายและขวานะครับ กด ice wall แล้วก็ปุ่มกระโดดนะครับทุกคน ก็กระโดดอยู่ด้านบนขวา ส่วน ice wall อยู่ด้านบนซ้ายนะครับ มันก็จะมีปุ่ม scope ด้วยนะครับ อยู่ด้านบนซ้ายที่อยู่สูงกว่านะทุกคน ก็นี่ครับ อันนี้คือแบบว่าปุ่มใหม่นะครับ ซึ่งหลอดเลือดในเพื่อนของเพื่อนร่วมทีมนะครับ ก็เปลี่ยนสีไปนะครับคน ก็ต่อไปนะครับสำหรับการเก็บของอัตโนมัตินะครับ คนก็เข้ามานะครับ ก็แนะนำนะครับ ใครอยากจะปรับนะครับ อันนี้ไม่ได้มีส่วนสำคัญในการเล่นเท่าไหร่นะครับ ก็แนะนำมาความสำคัญก็จะมีให้ปรับเป็นแบบโหมดแข่งแบบทีมมันจะมีให้ปรับนะคน ก็แล้วก็จะให้ปรับแบบแนะนำปรับแบบเร็วนะครับ ทั้งสองอย่างนะครับคน ก็ต่อไปนะครับเป็นการแสดงผลกราฟิกนะครับ ก็เข้ามานะครับ อันนี้มีส่วนสำคัญในการปรับการเล่นนะครับ เพราะว่าถ้ามือถือแบบว่าที่เครื่องที่แรงๆนะครับ ปรับภาพสูงเกินไปจะทำให้เล่นไม่ได้เลยนะทุกคน ก็ระดับสูงนะครับคนก็เปิดให้สุดหมดเลยนะครับ ถ้าใครแบบว่ามือถือเล่นไหวนะครับ ส่วนใครที่เล่นไม่ไหวก็ปิดให้หมด หรือจะเปิดแค่ frame rate อย่างเดียวนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ก็โหมดแข่งแบบทีมไอ้โหมดราบรื่นแล้วก็มาตรฐานนะครับ แนะนำนะครับ ปรับเป็นทั่วไปไปเลยนะครับ หรือจะเปิดแค่ frame rate ก็ได้นะครับ ถ้าเล่นไหวนะครับ ก็ต่อไปนะครับสำหรับระบบสั่นนะครับ ใครที่แบบว่าอยากจะเปิดเล่นนะครับ อันนี้ อันนี้คือแบบว่าส่วนใหญ่เขาจะไม่เล่นกันนะครับ ก็จะมีปุ่มสับปืนเนี่ยครับทุกคนก็ตรงนี้นะครับ ก็แนะนำให้ปิดไปเลยก็ได้นะครับสำหรับโหมดสั่นนะครับคนก็มีประมาณนี้ครับสำหรับการตั้งค่าในเกมนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูการวางเป้าแบบละเอียดทุกระยะในเกมกันนะทุกคน ก็เข้ามานะครับส่วนสำหรับการตั้งค่านะครับคน ก็เราซื้อปืนแบบ Desert แล้วก็ เอส เค เอส เราจะซื้อปืนแบบว่าเราวันนี้เราจะซื้อปืนซองยาวนะครับ หรือว่า เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะทุกคนก็ลองดูนะครับ เราจะมาลองยิงดูนะครับปืนลูกซองนะครับ ก็นี่ครับเราลอง Desert นะครับ คือผมแบบว่ารอบนี้แบบอ่ามองรอบปกติของผมจะลดลงนะครับ เหลือประมาณ สี่สิบเจ็ด นะครับ ตามพมของผมนะ เพราะว่าปรับมองรอบที่แบบปรับ DPI ที่สูงมากนะครับ ปรับประมาณ เก้าร้อยหกสิบ ซึ่งมันก็จะเร็วมากนะครับ วันนี้เราจะลองแบบว่าไม่ปรับมองรอบลดลงนะครับ จะปรับแบบเท่ากับที่ผมตั้งค่าท่านผู้ชมนะครับ เห็นไหมครับทุกคน ก็มันจะเป็นการตั้งค่าที่แบบมือถือมันจะเร็วมากนะครับ ซึ่งการลากนะครับ มันจะสะบัดพิ้วๆนะครับคนก็การยิงมันก็จะทำให้แบบว่าโดดยิงได้ smooth ขึ้น แต่การวางเป้าระยะไกลๆนะครับ มันต้องแบบว่าฝึกวางนะครับ ถ้าวางเป้าแบบว่า อ่าวางเป้าไม่พอเหมาะมันก็จะไม่โดนหัวนะครับ เพราะว่า ลากนิดเดียวก็เลยหัวนะครับคน เพราะว่ามันแบบว่า เออแบบวิธีการวางเป้านะครับ คนก็ใช้แบบว่าวางเป้าด้านบนซ้ายนะครับ ซึ่งเนี่ยครับขนาดผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับ ก็การวางเป้าก็ยังติดหัวง่ายเหมือนเดิมนะคนก็วิธีการวางเป้าก็คือแบบก็เอาเป้าด้านบนซ้ายหรือเป้าด้านข้างลากขึ้นแบบตัวจีนนะครับคนก็สูตรเดิมนะครับ ใช้แบบเดิมนะครับ แพทใหม่ล่าสุดก็ใช้แบบเดิมเหมือนกับแพทเก่าๆนะครับคนก็การวางเป้านะครับก็ เป็นระยะใกล้ๆก็สามารถจะยิงได้ง่ายๆนะครับคนก็ถ้าปรับ DPI สูงนะครับ การลากลากระยะใกล้นะครับ ก็จะลากได้ราบรื่นง่ายขึ้นนะครับ แต่ก็จะต้องแบบว่าแลกกับการที่แบบว่าถ้าบางทีมันเลยหัวมันก็อาจจะเลยได้เลยนะครับ เพราะว่ามันลากแรงเกินไปนะครับคน มันก็จะทำให้แบบว่าเป้าก็จะไม่ติดตัวแล้วก็ไม่ติดหัวเลยนะครับคน ก็นี่ครับคนก็เอาเป้าไว้กลางตัวลากขึ้นนะครับสำหรับปืน อาร์ เอ็ก เค นะครับคนก็ติดง่ายนะครับ คล้ายๆกับ Desert นะครับ ใช้วิธีการเป้าคล้ายกันนะครับคนก็แค่เอาเป้าด้านบนซ้ายลากขึ้น หรือว่าเป้าไว้กลางตัวลากขึ้นนะครับ ระยะจูบนะครับ ก็ติดหัวแดงเถือกแบบเมื่อกี้นะคนก็ระยะกลางๆระยะใกล้นะครับ ก็ติดหัวนี่ครับ Desert นะครับสับปืนนะครับ ใช้ปุ่มสับปืนเป็นหลักนะครับคนก็ นี่เห็นไหมครับคนก็สะบัดจอแบบเร็วๆนะครับคนซึ่งมันก็จะเร็วกว่าปกติแน่นอนนะครับคนก็วันนี้อาจจะไม่เหมือนกับคลิปอื่นๆนะทุกคน เนี่ยคนก็เป้าด้านบนซ้ายลากขึ้นนะคนจริงๆแล้วการปรับ DPI ที่แบบเก้าร้อยหกสิบแล้วลดวงรอบเหลือแค่สี่สิบเจ็ดนะครับคนมันก็จะเหมือนการปรับอ่า DPI ประมาณห้าร้อย หกร้อยนะครับคนก็มันก็จะแบบว่าเร็วพอๆกันนะครับ แต่ถ้าเมื่อท่านผู้ชมนะครับ ปรับ DPI มากกว่า หนึ่งพัน แล้วก็ไม่ไม่ลดมองรอบลงก็เล่นได้นะครับ แถมพิ้วกว่าปกติด้วยนะครับคนก็หน้าจอมันจะหันเร็วมากนะครับ หันเร็วจนอาจจะคุมไม่อยู่นะครับ ถ้าใครแบบว่าเป็นมือใหม่ ยังไม่เคยปรับ DPI นะครับ ก็แนะนำนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ห้าร้อย หกร้อย นะครับ DPI นะครับกำลังพอเหมาะนะครับสำหรับการตั้งค่าที่ผมเลือกมาให้นะครับ ก็เราเรามาลองซ้อมโหมดซ้อมยิงในเกมนะครับ ก็คือเราโดดสับปืนปุ๊บนะครับทุกคนก็ติดหัวนะครับสำหรับปืนระยะไกลนะครับ เพราะว่าโหมดนี้ต้องยิงระยะไกลอยู่แล้วนะทุกคนเป้าด้านบนซ้ายลากขึ้นนะครับปุ๊บนะทุกคนนี่นี่เห็นไหมครับโคตรผิวเลยครับยิงแล้วสะบัดจอไปรอบหกทิศเลยโอ้ไม่รู้จะสะบัดไปยังไงครับ แต่ถ้าลากปกติยืนเฉยๆลากมันก็ติดหัวง่ายเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นปุ่มแบบนี้นะครับ ซึ่งอ่า ดี พี ไอ ขนาดนี้นะครับ เร็วขนาดนี้ ถ้าลากแรงเกินไปนะครับ มันก็จะเลยหัวจริงๆนะครับคนก็นะครับคนมันก็จะไม่ติดนะครับ แต่ถ้าแบบว่าคุมเป้าอยู่แล้ววางเป้าพอดีแล้วครับ มันก็จะติดหัวง่ายเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันเลยแถมพิ้วขึ้นอีกนะทุกคน เมื่อชำนาญแล้วนะทุกคน ก็คือเป้าด้านบนซ้ายลากขึ้นปุ๊บนะครับ ปืน Desert แล้วก็ปืนอ่า เอส วี ดี นะครับคน เอ เค นะครับคนก็ลองยิงดูนะครับ ระยะไกลๆอย่างนั้นนะครับ ก็อาจจะติดหัวยากนะครับ ถ้าลากแรงเกินนะครับทุกคน แต่คือเอาเป้าไว้ใต้เท้าลากขึ้นนะครับ เห็นไหมครับคนก็จะติดหัวแบบนี้นะครับคน นี่ติดง่ายนะคน ก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ แล้วแบบว่าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ถึง หกพัน ซับด้วยทุกคนก็ถ้าคลิปนี้มีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับคนก็เดี๋ยวเราจะไปดูไฮไลท์ในเกมกันนะครับคนก็ คือแบบว่าอย่าลืมนะครับคนก็ใครอยากจะให้ทำคอนเทนต์อะไรนะครับ ก็บอกต่อกันมานะครับสำหรับการ ตั้งค่าต่างๆนะครับ เป็นการตั้งค่าในเกมนะครับคนก็มีมานะครับคนก็บ๊ายบายครับทุกคน เดี๋ยวเราเจอกันคลิปใหม่นะทุกคน
Yeah. <laughs> Unknown Brain. Marvin Devine. Uh, I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying.